กรรมเลือกคน ไม่ใช่คนเลือกกรรม แท้จริงแล้ว เราเลือกได้ไหม หรือเราแค่ตอบสนองผลของกรรมอย่างไรเท่านั้น ฟังลึกลงใจ เปิดความเข้าใจใหม่ว่าทำไมชีวิตเราเจออะไรแบบนี้ ทำไมบางคนเหมือนโชคดีตลอด บางคนเหมือนเจอกรรมไม่หยุด คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่กรรมเลือกให้คุณเกิด กรรมเลือกเพศคุณ กรรมเลือกครอบครัวคุณ กรรมเลือกแม้แต่ปัญหาที่คุณจะต้องเจอ แล้วเราจะอยู่กับกรรมที่เลือกเราได้อย่างไร โดยไม่ทุกข์ไปตลอดชีวิต คนเราชอบพูดว่า เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง แต่ลึกลงไป มีหลายอย่างที่เราไม่ได้เลือกเลย เกิดมาในบ้านแบบนี้ มีพ่อแม่แบบนี้ มีโรคประจำตัวแบบนี้ แม้แต่ความคิดความกลัวบางอย่างก็เหมือนติดตัวมา สิ่งเหล่านี้คือรอยกรรมที่ไม่ได้เริ่มต้นในชาตินี้ แต่เป็นการสืบต่อ และเมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตคือผลกรรม เราจะไม่โทษใครอีกต่อไป แต่จะเริ่มเรียนรู้ว่า กรรมไม่ใช่ศัตรู กรรมคือครู พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลแห่งกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่ง องกอจุกกะนิปาต ความลับของกรรม กรรมไม่ใช่โชค ไม่ใช่เวร ไม่ใช่คำสาป กรรมคือการกระทำบวกเจตนา และสิ่งที่ส่งผลคือความถี่ของจิตที่เราส่งออกไปซ้ำๆ เช่น ใครที่คิดลบบ่อยๆ จะดึงดูดเรื่องลบ ใครที่คิดเมตตาอภัย จะมีพลังทางใจดูดสิ่งดีเข้ามา คนบางคนทำดี แต่ดูเหมือนไม่มีอะไรดีตอบกลับมา บางคนทำชั่วกลับได้ดี เพราะกรรมทำงานตามเวลา ทีแรกเหมือนเมล็ดพันธุ์ บางอย่างโตเร็ว บางอย่างรอสิบปี แต่ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้น ตัวอย่างในพระไตรปิฎก พระอานนท์เคยถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุใดบางคนเกิดมารวย บางคนจน บางคนฉลาด บางคนงี่เง่า พระพุทธเจ้าตอบว่า เพราะกรรมไม่เหมือนกัน กรรมดีนำให้ดี กรรมหยาบก็นำให้หยาบ ชาติวัตสูตร ทำไมกรรมดูไม่ยุติธรรม ทำไมฉันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ เป็นคำถามยอดฮิตของคนที่ไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม แท้จริง กรรมไม่ได้ต้องการลงโทษ แต่ต้องการให้เราเรียนรู้ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้โทษกรรม แต่สอนให้รู้ทันกรรม และเปลี่ยนแปลงกรรมใหม่ด้วยใจที่มีสติ บางกรรมเหมือนหนักมาก เช่น สูญเสียคนรัก อุบัติเหตุ โรคร้าย แต่ถ้าดูให้ลึก เรื่องร้ายมักนำมาซึ่งการตื่นรู้ เช่น บางคนเริ่มภาวนาเมื่อชีวิตล้ม บางคนหาธรรมะเมื่อหมดทางออกทางโลก กรรมไม่เคยพลาด แต่อยู่ที่เรารู้เท่าทันกรรมไหม ถ้าไม่รู้ทันก็จะทำกรรมเดิมซ้ำไปเรื่อยๆ กรรมเลือกคน ไม่ใช่คนเลือกกรรม ตอนเกิดเราไม่ได้เลือกจะเป็นใคร กรรมเลือกเพศ เชื้อชาติ รูปร่าง สติปัญญา และแม้แต่ใครจะเข้ามาในชีวิตของเรา ก็คือกรรมจัดสรร เปรียบกรรมเหมือนคลื่นวิทยุ คลื่นไหนที่ใจเราตั้งไว้ ก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา คนที่กลัวโดนหักหลัง มักจะเจอคนหักหลัง คนที่มีจิตเมตตา มักจะเจอคนที่ช่วยเหลือ กรรมเลือกคุณให้มาอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่คุณเลือกได้ว่าจะตอบสนองแบบไหน การตอบสนองคือกรรมใหม่ จะปรับตัวอย่างไรเมื่อรู้ว่ากรรมกำลังทำงาน ไม่ต้องกลัวกรรม แต่อย่าประมาทกรรม ถ้าเรารู้ว่าเราแบกกรรมมาเต็มหลังก็ต้องวางด้วยความเข้าใจ วิธีอยู่กับกรรมอย่างมีปัญญา หนึ่ง สังเกตว่าเรื่องนี้คือกรรมเก่าหรือกรรมใหม่ สอง ไม่โทษใคร เปลี่ยนจากโทษเป็นเรียน สาม สร้างกรรมใหม่ให้เบากว่าเก่า ทำดี พูดดีคิดดีซ้ำๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม้หยดน้ำเล็กๆเติมบ่อยๆก็เต็มโอ่งได้ฉันใด คนทำดีแม้วันละน้อยๆ แต่สม่ำเสมอ ก็ดึงพลังใหม่เข้าชีวิตได้เช่นกัน เราเปลี่ยนภายในเพื่อไม่ให้เป็นเหยื่อของกรรม คนที่หลุดพ้นไม่ใช่เพราะหมดกรรม แต่เพราะเขาไม่ตกเป็นทาสของกรรมอีกต่อไป เขารู้ว่าแม้จะมีกรรม แต่ก็ไม่หลงตามกรรม เราจะหยุดวงจรกรรมได้ เมื่อมีสติ กรรมจะเลือกใครก็ได้ แต่ไม่มีกรรมไหนชนะคนที่รู้ตื่นเบิกบานแล้ว ทางรอดมีทางเดียว คือทางธรรม ภาวนา สติ ศีล เมตตา เหล่านี้คือพลังใหม่ที่ปลดล็อกกรรมเก่า เมื่อใจเราหลุดพ้น แม้กรรมจะยังอยู่ ชีวิตเราก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป สาธุ สาธุ สาธุ